สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้านสวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมทั้งใหม่และเก่ายังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆนะครับท่านใดสนใจพระเครื่องก็เพิ่มไลน์หน้าจอได้เลยนะครับแอดไลน์นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผมพระเครื่องนะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็มารับชมเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับผมแล้วก็พูดคุยนะครับศึกษาพระเครื่องไปด้วยกันนะครับพี่ๆแล้วก็ ยังไงก็ฝากนะครับคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอ่าลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับวันนี้ท่านใดซื้อนะครับอ่าเช่าพระไปนะครับก็จะมีของสมนาคุณนะพี่ๆเป็นพระ หลวงพ่อจวนนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับรุ่นมหาเศรษฐีกระไหลทองแบบแชมป์แชมป์พร้อมกล่องเดิมๆนะครับอันอ่าชุดเมื่อคืนนะพี่ๆชุดเมื่อคืนก็ได้เหมือนกันนะครับก็เมื่อคืนก็ใส่เป็นของแบบของขวัญปีใหม่ไปนะครับผมก็จะ มีประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ องค์น่าจะได้นะพี่ท่านใดซื้อเช่าเยอะก็ ให้ทุกวันเลยนะครับจนกว่าจะหมดเลยนะพี่ๆก่อนสิ้นปีเราก็จะหยุดกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มชมองค์แรกของวันนี้นะครับผมเป็นพระเนื้อดินพุทธยี่สิบห้าศตวรรษอันนี้แบบสวยๆหน้าตาเด้งหน้าตาเด้งมากเลยนะพี่ผิวพรรณวันนะคือฝุ่นๆสีนิยมนะพี่ๆแล้วก็จมูกปากหน้าตาสวยฟอร์มดีนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆมีเดือยชัดเจนนะครับผมปลุกเสกพิธีใหญ่ปี สองพันห้าร้อย เกจิเป็นร้อยรูปนะพี่ๆ ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับนี่ลงกล้องให้ดูความชัดเจนความสวยงามนะพี่ๆนี่น่าใช้มากๆหลักร้อยนะพี่ๆหลักร้อยเบาๆนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันกันนะครับนี่จีวรติดคมชัดด้วยนะพี่ๆนี่น่ารักมากๆเลยนะนี่ดูง่ายสุดๆนะครับแล้วก็ได้พระรอดนะครับหลวงพ่อหลวงปู่ศรีนะครับวัดวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูปของจังหวัดนครสวรรค์นะครับอายุร้อยกว่าปีนะพี่ๆนี่ท่านอายุยืนมากๆนะครับผมนี่พระรอดหลังยันเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้สวยฟอร์มดีโอ้โหคราบแป้งเดิมๆนะพี่ๆนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับผมท่านใดชอบพระแท้ดูง่ายแบบนี้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลักร้อยเบาๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีอันนี้เป็นบล็อกเงินนะพี่เป็นเหรียญรุ่นพ่อป่านะครับผมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะพี่ๆนี่หลังก็เดิมๆงี้เลยนะพี่อันนี้แท้ทันหลวงพ่อบุญมีนะพี่ๆผิวนี่ม่วงเลยนะครับที่สำคัญเป็นบล็อกเงินบล็อกเงินแยกตรงนี้เลยนะพี่พอพานจะมีขีดขึ้นไปนะครับผมนี่เห็นขีดตรงคล้ายๆแป้งเจิมไหมอันนี้เป็นแป้งเจิมนะพี่จะมีขีดยาวๆ ผิวนี่สวยวิ่งเลยนะครับผมนี่ตัวตัดยุค สอง พันห้าร้อย ขึ้นมานะครับหนึ่งกว่าสองกว่าอย่างเงี้ยครับก็จะตัวตัดประมาณอย่างนี้นะครับเป็นตัดแล้วก็ฉีกขาดอย่างนี้นะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับดูง่ายมากๆเหรียญแท้แล้วก็พระประสบการณ์นะพี่หลวงพ่อบุญมีถือว่าเป็นพระยอดประสบการณ์ของจังหวัดลพบุรีนะครับผมนี่สวยมากๆนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็อีกเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญรุ่นมณฑปอันนี้ก็ทันและก็แท้ทันหลวงพ่อบุญมีเหมือนกันนะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผมนี่ดูง่ายตัวตัดดูนะครับพี่ๆนี่ตัวตัดเนี่ยคล้ายกันเลยไหมนี่ตัวตัดยุคเดียวกันนะครับผมกับปีใกล้ๆกันนะครับผมนี่สวยมากๆผิวนี่ม่วงเลยนะครับท่านใดชอบนะครับก็สอบถามกันมานะครับนี่ดูง่ายมากๆนะครับหลวงพ่อบุญมีแล้วก็ได้แหวนลงยาเนื้ออัปปาก้าหน้าโล่นิยมนะครับหลวงพ่อบุญมีนะพี่ๆตัวเรือนก็จะเป็นอัปปาก้าลงยาแดงนี่สวยมากๆถือว่าเป็นแหวนรุ่นท็อปของหลวงพ่ออีกหนึ่งรุ่นนะพี่ๆนี่วงใหญ่นะพี่ๆผมใส่ยังผมใส่นิ้วกลางเนี่ยนะยังหลวมเลยนะพี่ๆท่านใดนิ้วใหญ่หน่อยก็น่าจะได้นะครับนี่สภาพสวยผิวยาขัดอัปปาก้าคือเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ได้พระชัยนะพี่ๆพระชัยสี่มุมเมืองพระอาจารย์นำปลุกเสกนะและเกจิสายทางใต้นะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะเป็นพระชัยวัดอันนี้แบบโอ้โหนี่น่าเก็บ พิธีดีแล้วก็ผิวพรรณคือแบบสภาพแชมป์นะพี่ๆเหลืองเดิมๆนะครับเป็นต่อโค้ดด้วยนะพี่ๆต่อโค้ดหนึ่งโค้ดนะครับผมนี่เป็นพระชัยเขาเรียกว่าพระชัย สี่มุมเมืองจตุรพิษนะพี่ๆนี่สวยมากๆนี่ดูง่ายจมูกโด่งหน้าตาเด้งเลยนะครับผมท่านใดชอบพระแท้พระสวยดูง่ายประสบการณ์มีแล้วก็ เก็บได้เลยนะพี่ๆคือแบบสภาพสวยๆอย่างนี้เก็บได้เลยนะครับองค์ต่อไปนะพี่ได้มาสองวงเลยนะครับ เป็นแหวนยันนะครับลงยาเป็นเนื้อทองแดงแบบโหเก่าเก่ามากเลยนะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะพี่อันนี้หายากมากๆอันนี้สภาพแบบสมบูรณ์เลยนะพี่ได้มาแบบบ้านๆนะครับผมมีมาสองวงนะพี่ๆท่านใดชอบนะครับเอาแค่หลักร้อยพอนะพี่คือแบ่งกันก่อนปีใหม่แบ่งกันไปเก็บไปใช้นะครับกับพระดูง่ายๆเดิมๆนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เลยเนี่ยอันนี้หายาก ปกติเราจะเห็นดินแดงใช่ไหมพี่เป็นพระสังกระจายนะครับหลวงพ่อกวยอันนี้เป็นเนื้อดินดำนะครับเป็นผสมผงใบลานอันนี้หายากมากๆนะครับนี่เก่าๆเลยนะพระสวยมีหน้ามีตานะครับนี่พิมพ์ก็คล้ายๆอ่าจะมีหลวงพ่อขอมก็มีนะครับแต่หลวงพ่อขอมท่านจะเป็นโลหะนะพี่ๆนี่หลวงพ่อกวยก็จะเป็นพวกเนื้อดินแดงดินดำและก็ผงน้ำมันนะครับผมนี่น่ารักมากๆนะครับบ้านๆฝุ่นๆเลยนะศิลปะสวยโชคลาภนะครับนี่แล้วก็ได้อันนี้มานะครับหลังจากเมื่อวานได้พิมพ์ใหญ่วันนี้ไปค้นๆได้พิมพ์เล็กอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อไม้โพหักนะครับหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะพี่ๆนี่หายากหลังจานลงทองคือแบบ หิ่งๆเลยนะพี่ๆนี่พระเดิมๆนะครับบ้านๆนะครับหลักร้อยเบาๆนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับน่ารักมากๆเลยนะพี่ๆนี่แล้วก็ได้รูปถ่ายหลังตะกรุดนะครับหลวงพ่อพระใสมานะพี่ๆอันนี้ก็เล่นนะพี่ๆนี่นี่เดิมๆเลยแชมป์ทั้งคู่นะอันนี้ก็จะมีฝุ่นๆหน่อยนะครับเริ่มเดิมจากวัดนะครับเป็นหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับหลวงพ่อพระใสนะครับจังหวัดหนองคายท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับรูปดูง่ายมากๆเป็นรูปขาวดำนะครับแล้วก็ได้รูปถ่ายหลวงพ่อขอมนะครับตะกรุด สามกษัตริย์เหมือนกันนี่ยุคแรกเลยจีวรเหลืองแล้วก็ได้พระเม็ดบัวเม็ดเม็ดกระดุมอะไรเงี้ยครับในหลวงพ่อขอมเนื้อดินเลื่อมเก่าทั้งคู่เลยนะพี่ๆนี่ราคาเบาๆเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับวันนี้นะครับพี่ๆเอาองค์ละสามร้อยพอนะนี่แบ่งปันกันไปเลยนะครับกับก่อนปีใหม่ของเรานะครับผมก่อนที่เราจะหยุดกันนะครับแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงมานะพี่ๆถือว่าเป็นเกจิดังนะครับอินบุรีนะครับว่าสิงห์บุรีอันนี้จะเป็นรูปเหมือนเนื้อผงนะครับหลังจานนะครับนี่ดูง่ายมากๆเลยน่าเก็บมากๆนะครับผมหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงอินบุรีหลักร้อยเบาๆนะพี่ๆมีมาครบชุดเลยนี่อันนี้เป็นพิมพ์หายากพิมพ์น่าจะเป็นเหมือนพวกหลวงพ่อโตพวกอะไรนะครับผมหลังจานนะครับผมโหองค์นี้เนื้อมันมากเลยนะพี่ๆเก่ามากๆเลยนะครับผมนี่ดูง่ายสุดๆนะครับแล้วก็ได้พิมพ์สุขโตเล็กนะพี่ๆหลังจานนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับหรือจะเหมาไปเลยนะพี่ๆเอาไม่แพงนะครับหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงถือว่าเป็นเนื้อดินยุคเก่านะพี่และนี่เป็นพิมพ์ชินราชพิมพ์ชินราชก็ไม่ค่อยเจอนะพี่ๆนี่หลังจานลายมือหลวงพ่อนะครับแล้วก็พิมพ์องค์สุดท้ายหลวงพ่อโต๊ะก็จะเป็นพระพิมพ์นางพญาอันนี้ก็หายากนะพี่นี่ดูง่ายสุดๆนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึงนะครับพี่ๆนี่ประกอบกันตัดสินใจพิจารณานะพี่ๆนี่พระสวยผิวพรรณเดิมๆแล้วก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนมานะพี่ๆนี่เป็นเสือ เรียกว่าเสือแซยิดนะพี่ๆปีห้าห้านี่อันนี้ก็น่าเก็บทำสวยมากๆกล่องเดิมๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหลักร้อยเบาๆนะครับนี่เสือมหาอำนาจเลยนะพี่ๆอย่างเงี้ยนะครับนี่โอ้โหน่ารักมากๆมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผมท่านใดชอบนะห้ามพลาดเลยนะพี่ๆแล้วก็รมดำแบบแชมป์ๆเลยนะครับอันนี้เป็นทองแดงก็โอ้โหถ้าเอาสองตัวนี่ลดให้เลยนะพี่ๆเอาองค์ละสามร้อยพอแล้วกันนะพี่วันเดียวนะพี่ๆวันเดียวคือแบบราคาเบาๆเลยไม่มีแล้วนะพี่นี่ท่านใดเร็วท่านใดได้นะแถมยังได้ของแถมเป็นสุดยอดเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับผมและอันนี้นะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญในหลวงนะครับเอาองค์ละร้อยห้าสิบพอนะพี่ๆนี่เขาเรียกว่าเหรียญในหลวงรุ่นพลังแผ่นดินอันนี้คือแบบโอ้โหการ์ดเกิร์ดเดิมเลยนะพี่ซีนเดิมๆอ่าเป็นโครงการนะพี่ๆสถาบันการแพทย์นะครับโรงพยาบาลศิริราชนะครับผมน่าเก็บมากๆสองอันสามร้อยราคานี้ไม่มีแล้วนะครับถูกสุดๆวันนี้ก็เบาๆกันไปเลยนะครับนี่แล้วก็พระพุทธโคดมได้มาแบบคัดสวยแบบเด้งๆเลยนะนี่หน้าตาสวยมากๆปีศูนย์ห้าหลวงพ่อขอมนะพี่ๆผมแนะนำเลยนะพี่พระเครื่องหลวงพ่อขอมท่านแบบโอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วก็แบบประสบการณ์เยอะจริงน่าใช้มากๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับนี่ดูง่ายผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพระเนื้อดินยุคเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่โอ้โหแบบบ้านๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบนะครับองค์ใหญ่นะพี่ๆแต่คล้องคอได้นะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางด้านหลังก็จะเขียนเลยนะครับปีศูนย์ห้าวัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรีมียันนะครับผมแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อเพี้ยนมาอีกสามองค์นะอันนี้หายาก อันนี้รุ่นอายุวัฒนมงคลแปดสิบนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะพี่ๆนี่องค์เล็กนิดเดียวเองนะรูปหล่อร้อยองค์นะครับองค์ละสามร้อยนะครับผมและอันนี้เอาองค์ละแค่สองร้อยห้าสิบพอนะมีมาแบ่งปันสององค์นะครับไตรมาสห้าแปดรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเพี้ยนนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับราคานี้ไม่มีแล้วนะพี่ซองเดิมๆซีนเดิมๆพระแท้ดูง่ายบ้านๆเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันนะครับวันนี้ก็อย่าลืมกันนะครับอุดหนุนกันก็มีของสมนาคุณกันไปนะครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นชื่อรุ่นที่แบบโอ้โหดีมากๆนะครับพี่ๆเป็นรุ่นเจ้าสัวนะครับมหาเศรษฐีหลวงพ่อจวนแท้ทันหลวงพ่อ ปีสามหกนะครับหลวงพ่อจวนก็มาเล่าประวัติกันสักนิดนะครับหลวงพ่อจวนก็ท่านจะเป็นลูกศิษย์ โอ้โหแบบเกจิยุคเก่าเยอะนะและได้พุทธาภิเษกกับเกจิดังๆนะครับพวกหลวงพ่อกวยหลวงพ่อแพรโอ้หลายเกจิหลวงพ่อฟุ้งวัดสะเดาหลวงพ่อเชนอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็โอ้โหกสิณไฟนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเวลาท่านปลุกเสกเหมือนรุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับพี่ๆปลุกเสกจนแบบสายสิญจน์ไหมนะครับผมท่านใดชอบนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ